โอ้มีเนื้อเรื่องด้วยเว้ย
<laughs> 어서 오세요. 전 당신을 접대할 역사의 층 지정사서 말쿠트예요.
ยินดีต้อนรับ ฉันเป็นบรรณารักษ์ของชั้นประวัติศาสตร์ และก็เป็นคู่ต่อสู้ของนาย ชื่อมังคุด
어, 아무 말도 안 해주실 건가요?
เอ่อ มีอะไรจะพูดบ้างหรือเปล่า
무슨 말을 더 나눠야 할까요?
แล้วมีอะไรที่ผมต้องพูดอีกล่ะ
저희가 모든 걸 앗아갔다고 생각해서 그러시는 건가요?
นายกำลังโมโหเพราะว่าพวกเราพลาดทุกอย่างไปจากนายเหรอ
그럴지도 몰라요.
ก็บางทีนะ
<laughs> 확신은 아니네요.
ทำไมนายดูไม่มั่นใจกับเรื่องนั้นล่ะ
잊은 건지 잃은 건지 모를 감정과 기억이 있어요. 그 감정들은 더 무뎌지기만 하고요.
มันก็มีความทรงจำและความรู้สึกที่หลงเหลืออยู่ในตัวผม ผมไม่แน่ใจว่าผมลืมพวกเขาหรือทำพวกเขาหายไป ความรู้สึกพวกนั้นเองก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปด้วย
아마도 그 모든 걸 놓지 못한 채 안고 있던 과거의 제가 화를 내고 슬퍼했겠죠.
ผมนึกภาพในอดีตว่าตัวเองคงจะเสียใจมาก และไม่สามารถปล่อยเรื่องทั้งหมดไปได้
지금의 저는 그저 모두가 바라는 바와 같이 도시 사람을 일깨울 연주를 위해 서 있을 뿐.
และตอนนี้ผมแค่ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อการแสดงที่จะปลุกคนในเมืองนี้ให้ตื่นเหมือนกับคนอื่นๆ
당신들이 그 빛을 숨겨뒀다는 것 외에 별다른 감정은 없네요.
ผมไม่มีความรู้สึกลำบากใจใดๆ นอกจากความปรารถนาในแสงสว่างที่พวกคุณมีอยู่
중요한 걸 잃었다는 생각은 안 드시나요?
นายไม่รู้สึกว่านายกำลังสูญเสียสิ่งสำคัญสำหรับนายไปเหรอ
행복이 뺏겼다고 해서 슬픔이 찾아와야 하는 법은 없어요.
การที่ความสุขของผมหายไปไม่ได้หมายความว่าผมจะเศร้าเสมอไปสักหน่อยนี่
전 근본적으로 불행해진 게 아니거든요.
ผมไม่ได้กลายเป็นสิ่งที่มีความสุขอย่างจริงๆต่างหากล่ะ
단지 그 감정들을 깨닫기 전, 그러니까 그분들을 만나기 전의 저로 돌아왔을 뿐.
ผมเพิ่งกลับมาสู่สถานะเดิม และย้อนกลับไปตอนที่ผมไม่เคยรับรู้ถึงอารมณ์แบบนั้น ก่อนที่จะได้เจอพวกเขา
분명 그 전에도 저는 불행한 사람이 아니었을 테니까요.
ผมแน่ใจว่าผมจะไม่ใช่คนที่น่าสังเวชในเวลาแบบนั้นอีกแล้ว
그런 감정이나 기억마저 보내야 한다면 당신의 곁에는 뭐가 남나요?
ถ้าหากว่านายไม่มีทั้งอารมณ์และความทรงจำ แล้วนายจะเหลืออะไรล่ะ
아무것도 없어요. 하지만 슬프진 않아요.
ไม่เหลืออะไรเลย แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกเศร้าเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอก
왜 사람들은 무언가를 얻어야 한다고 가르칠까요? 직위, 재산, 친구, 가족, 지식, 그리고 돈.
ทำไมทุกคนต้องถูกสอนให้หาสิ่งพวกนี้ด้วยล่ะ งาน ทรัพย์สิน เพื่อน ครอบครัว ความรู้ หรือความมั่งคั่ง
무엇이든 간에 그것을 손에 넣어야만 성공한 인생이고 행복하다고 말해요.
พวกเขาบอกเราว่าชีวิตเราจะสำเร็จและพอใจด้วยการได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม
하지만 세상에 영원한 건 없죠. 언젠가 자신의 손을 떠나기 마련이니까요.
แต่มันไม่มีสิ่งใดคงอยู่ในโลกนี้ตลอดไปหรอก สิ่งเดียวที่เรามีคือลิขิตให้เราตายไปสักวันหนึ่ง
결국 추하게 그것을 잡고 늘어지다 놓쳤을 때 사람들은 절망하고 슬퍼해요. 그 게
และในที่สุดผู้คนเองก็พยายาม
제 모습이었고 요.
และในที่สุดผู้คนเองก็พยายามมาห้ำหั่นกันเองในการต่อสู้ที่ไม่น่าดูของพวกเขา พวกเขาสิ้นหวังและคร่ำครวญ ผมเองก็เป็นแบบเดียวกัน
사람 간의 관계가 과연 중요한 걸까요? 마지막에서는 항상 무너질 텐데.
ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนมันสำคัญจริงๆอย่างนั้นเหรอ ไอ้สิ่งพวกนั้นยังไงซะก็ต้องแตกสลายในที่สุด ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว
그 무엇도 개입하지 않고 순수한 자신으로서 직접 선택한 길을 걸어갈 수는 없는 걸까요?
มันจะไม่สามารถที่คนเพียงคนเดียวจะเป็นตัวของตัวเองได้เลยเหรอ มันจะไม่มีใครมาขัดขวางไม่ได้เลยหรือไง
아무것도 없는 사람인 것처럼 보여도 궁극적으로 더 많은 것을 얻겠죠.
เขาอาจจะดูไม่เหมือนใคร แต่ในที่สุดแล้วเขาก็จะได้มันมามากขึ้น
사람과 사람 사이에서 일어나는 일이 두려울 수 있어요. 저도 그랬고요.
มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่จะกลัวสิ่งที่อาจเกิดขึ้นระหว่างผู้คน ท้ายที่สุดแล้วฉันเองก็กลัวแบบเดียวกันนั่นแหละ
하지만 그런 감정이 없다면 어떻게 나아갈 수 있을까요?
แต่หากไร้ซึ่งอารมณ์พวกนั้นแล้ว เราก็ไม่สามารถก้าวต่อไปได้
아무리 힘들고 괴로워도 그 아픔에서 배울 수 있는 게 있으니까요.
อาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากและต้องพยายาม แต่มันก็ยังเป็นบทเรียนที่เราเรียนรู้ได้จากความเจ็บปวดพวกนั้น
글쎄요. 그런다 한들 당신이 제게 그런 말을 할 자격은 없겠죠.
ก็ไม่รู้สิ ไม่ว่านั่นจะเป็นเรื่องจริงก็ตาม คุณก็ไม่ใช่คนที่จะมาสอนผมได้อยู่ดี
제 곁에 있는 사람들을 앗아간 당신이 인제 와서 뻔뻔하게도.
คุณกล้าพูดขนาดนี้ ทั้งๆที่คุณเป็นคนปลิดชีวิตคนรอบข้างของผมเนี่ยนะ
하지만 이곳에 온 이유는 복수가 목적이 아니에요.
แต่ผมก็ไม่ได้มาที่นี่เพื่อแก้แค้นหรอก
아마 대 부 분 그러 실 테죠.
แต่ผมเองก็ไม่ได้มาที่นี่เพื่อแก้แค้นหรอก เหมือนกับสิ่งที่ผมเคยพูดไปก่อน
원하는 것은 오직 무엇에도 얽매이지 않고 자유롭게 살 수 있는 삶뿐.
ทั้งหมดที่ผมต้องการคือการเป็นอิสระจากชีวิต ผมจะต้องไม่ผูกมัดกับสิ่งใด
제가 무슨 일을 해도 비난받을 걸 걱정하며 사는 건
ผมเบื่อที่จะต้องกังวลเกี่ยวกับผลกระทบกับสิ่งที่ผมเลือก
저도 당신에게 뭐라 더 말할 수는 없겠네요. 그간 저지른 일에 당당할 수는 없으니까요.
ฉันเดาว่าฉันเองก็ไม่มีข้อโต้แย้งอีกแล้ว เพราะฉันเองก็ไม่มีจิตสำนึกเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันเคยทำไปด้วย
그렇다면 방법은 하나죠. 이제부터는 제가 해야 할 일을 할게요.
แต่มันก็มีทางเดียวเท่านั้นที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ในตอนนี้ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องทำในสิ่งที่ฉันต้องทำแล้ว
준비하자, 얘들아.
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะพวก มา ฟิลิปส์ แกไม่มีความรู้สึกนั่นเหรอ ไม่เป็นไร เพราะยังไงแกก็ไม่ชนะอยู่แล้ว ฮ่าฮ่าเอ่อ รีแสง โอ้โห มันกันทุกอย่างเลยเว้ย อืม เอาสเต็งเพิ่ม ใส่อันนี้ ใช้ไปนี้เก็บอันนั้นไปก่อน ส่วนหยางก็ เอ่ออยากตีก็ตีอยู่นะ แต่ว่า อ่ะ รีแสงไปดีกว่า เออ เออ กัน สวย ปาด เออ อืม แทงแม่ง กันอยู่ สวย เคาน์เตอร์ได้ ฮ่าฮ่า งัด เออ ปาด เอ่อ นี้ จั่วหนึ่งด้วย โอเค ได้รีแสงมาก็ดีอยู่ โอ้โห ไม่มี นั่นเปลี่ยนเป็นแทง เอ้ย เปลี่ยนเป็นฟันดีกว่าอย่างนั้นอ่ะ อืม เปลี่ยนไม่ได้เลยเว้ย อันล็อก หรือจะ เออ อันล็อกดีกว่า กัน แปะ แปะ ห้าหลบ ห้าห้าหลบ เจ็บไปซะ ปาด ปาด เออ ไว้มันหลบได้ อืม เอ่อ Balance Stagger the Compensate the High Cost จะถูกเลือก ลดอันนั้นเหรอ ตั้งแต่ตอนนี้ใครมีการ์ดคอร์สสูงๆบ้างวะ Disposal การที่คอสูงที่สุดถ้าใช้ไปเรื่อยมันจะลด อันนี้ก็ได้ late game เอาไว้เล่น late game อ่ะ มีแสงด้วย อืม ได้รับ strength เอา strength มา turn หน้าด้วย ปาด อันนี้ รีแสง ไม่ไม่ปาดรัวก่อนดีกว่าไหม ไม่รีแสงถ้ารีรีสองแสงแล้วก็จวนหนึ่ง ฮ่าฮ่า มันจะมีแค่สองเต่าตลอดเลยเหรอ อันนี้น่ะครบแล้วปะ Disposal น่าจะได้แล้ว เออ สวย Defect เดี๋ยวจะ Stagger แล้ว เออ ก็ต้องเน้น Defect ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อีโลซิน Defect โอ้ ไม่ได้วะ เออ อ่าฮะ ขับ ขับ จะ Stagger แล้วอีกนิดเดียว อืม the first two combat page ได้รับ match light ได้รับหนึ่ง amber page with the match light become stronger based on the amount of อืม มีโอกาสที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดน damage ถ้าหากว่ามี Amber สี่หรือมากกว่า เออเอาดีไหมนะ หรือจะเอา Inflict Burn ใดฝั่งไม่โดน burn อยู่ดี อันนี้ละกัน เราเจ็บหน่อยแต่ว่าเราทำ damage อีกฝั่งได้มากขึ้นงั้นก็เอาให้ใครดี ครับผม เดี๋ยวใช่มัน โอ้โห มันแปลงร่างแล้วเหรอ เออว่ะ เฮ้ยแต่มันใกล้ Stagger แล้ว มันเปลี่ยน Stagger Resist อะฮะ เราป่ามือ ไม่มีแสงเล่นอย่างนั้นอะ รีแสงก่อน เราควรจะต้องรีแสงให้ได้ก่อน ไม่ใช้ดีกว่าใช้เป็นนี้ เฮ้ยใช้ disposal เออ disposal เลยก็ได้ ป่าน่าจะติด structure พอดีแหละ เฮ้ยไม่เอาสิ เราอันนี้ก่อนดีกว่าก๊อปการ์ดก่อน disposal เดี๋ยวค่อยใช้เราก๊อปเพจ disposal ก่อน ก๊อปเพจ ยำยำยำ เฮ้ยไม่เอาไปทำลายเต๋า เออแล้วก็รีแสง อย่างนี้น่าจะดีกว่า let's go ปาด ปาดเออ อืมการอยู่ ทำลายเต๋า สวย ตายซะ เดี๋ยว อืม ปาดปาดปาด ปาดกระจอกหน้าฟิลิปบอกแล้วมาคนเดียวมึงไม่รอดหรอก โอ้ มันไม่ได้มาคนเดียวแล้ววะ มันเรียกลูกน้อง อะไรดี อืม มันก็ได้แค่นั้นแหละ เอานี่ก่อน เออ จั่วการ์ด ก็ รีแสง unlock ไม่ได้ว่ะ อืม Fatal Assault รีแสงก่อน จั่วการ์ด เอ่อจั่วไหนวะอันนี้โอเค draw page ได้เป็น อ่ะเอาเฮดมาก็ได้ ปาด ปาด เอื้อ โอ้ย เจ็บ เออโอ้โหโดนเต็มๆเลย มีดบินมีดบิน อีโรซิน รีเฟกสวย อืม full counter ปาด เออ เออ โอ้โห สถานะผิดปกติอะไรวะน่ะ โอ้ยอย่า stagger นะ โอเค เอาอะไรดี เอา damage เพิ่มพร้อม heal หรือจะเอาอันนี้ดี ให้ใบแบบสุ่มหกตัว อันนี้ดีกว่า heal แล้วก็ Destroy ทำลายเต๋าอีกฝั่งทั้งหมด หรือ Mass Individual ตีหมูมาได้มา Disposal ทำลายเต๋าเพลิง แล้วก็ unlock สอง พอเท่า Assault ก็ไม่มีด้วย เรามีอะไรอีกบ้าง จัวหนึ่ง อืม อันนี้ก็มีใครดี ฮัชชา โดนหมด สวย อืม กัน ยู แปะ ฮัชชา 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 ฮิว disposal อืม ตายหนึ่ง ตายหนึ่งสวย เออ แทงแม่ง ฮัชชา ฮัชชา โดนไฟเผาตาย โอเค ตายละ สวยเหลือแค่ฟิลิปตัวเดียว เฮ้ย อันนี้มา ใส่ใบ เอ่อ ฮอร์เน็ต ใส่ห้าแฟกจาย อะไรดี แฟกจายมา อ่า no ยิงเต๋าไหนดี เต๋านี้ เราไม่มีการหลีแสง เออโนแสงหมด มีนี่ปะ ได้ มีแต่สเต็ง ถ้าหกหรือมากกว่าได้อันนี้ อันนี้ไป ว่าแต่มันมีอันนั้นอะ เอาสเต็งเพิ่ม โอเค เต๋าหมดแล้วป่ะ อ่าฮะ ตัว รีแสงก่อน ไป โอ้โห กันได้ กันอยู่ด้วย อืม โดนเดียวไม่เป็นไร แทงแม่งแตกจายไป อืม บวกอะไร ไม่ให้บวก ชา เฮ้ย จะแตกเจอแล้ว สวย หลบได้ เออ บวกแค่สามเหรอ อืม ตายแน่ ตายแน่ เออ เออ จะแตกเจออยู่แล้วเชียว Frontal Assault รีแสง รีแสง มีอะไรรีแสงได้บ้าง รีแสง รีแสง Stagger สวย อืม ถ้าชารีแสง รีแสง อืม เอาชาร์จมา ปาด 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 โอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ ร้อยหกสิบห้า โอเค อ่า แปลงร่างแล้ว โอ้ อันนั้นดูก็ได้ ไม่ดีกว่า หรือจะอันนี้เลยก็ได้ เอาชัวร์ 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 มันออกตัวช้าของเราอยู่แล้ว มีแสง Disposal มีแสงด้วย ก็เอาแสงคืน โอเค น่าจะได้อยู่ มีแสงไม่ต้องหรอก ดู damage น้อยลงอันนั้นก็น่าจะยังไม่ต้อง ปาดให้หมดไป เอ่อ ดู damage ลดลงดีกว่า ส่วนนี้ก็ จั่วหนึ่งเหรอ ให้ใครจั่วดี ได้เป็น skill นั้นเหรอ โอเค เอาไปใช้ เพื่อ โอเค โดนหนึ่งคน เอื้อ โดนเกือบหมด พอใช้เปลี่ยนเป็นว่าเทียร์เลือดเหลือสองตายแน่ๆ โอ้โห กันไม่อยู่ ไม่อยู่เลย อืม ตายเหอะ ถ้าจะขนาดนั้นอะตายเหอะ รีแสง โอ้โห สแต็กเจอร์ Disposal Through ไม่ได้ใช้อีก ฮัตชา ฮัตจา ฮัตจา ตายสอง เฮ้ย ไม่ เรามีเด้งอันนั้น โอเค มา ไปเป็นแทงหน่อยดิ ทำลายเต๋า ฮัชชา มันตีสแลชชื่อ แล้วก็ อันนี้ อืม ตูม สวยสแต็กเจอร์ ตาย เฮ้อ เออ แก้ว เออ Crying Children ก็ไม่ยากเท่าไหร่ มันมีแค่ตัวเดียว โอ้เดี๋ยวดีกว่า ฟอร์เรดิส จะรับได้แค่ครั้งเดียวเหรอ โอ้ ได้เพจฟิลิปมา แล้วก็ได้ โอ้ ได้มาเป็นแบบนี้อ่ะ นึกว่าจะให้ไปเผา โอเค เอาล่ะ ไปกับทีมนี้ อ่ะ